สวัสดีครับ ที่นี่นิสสันกรุงไทยยูสคาร์ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือ 2 ผมคุณแผนเบอร์โทร 0834402297 ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้ วันนี้นะครับผมพามาดูรถ Honda City นะครับโฉมนี้เป็นตัวปี 2016 แต่ราคานะครับ ถือว่าเป็นรถหนึ่งคันที่ค่อนข้างโอเคมาก ๆ เลยกับราคาตอนนี้นะ 269,000 บาทเท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะครับก็ มีการรับประกันนะครับในส่วนของทาง นิสสันกรุงไทย ซึ่งรถกลุ่มนี้นะครับจะเป็นรถที่หมดสัญญาเช่านะครับหมดสัญญาเช่า 5 ปี 6 ปี 7 ปีนะครับหมดสัญญาแล้วก็ส่งกลับคืนทางนิสสันกรุงไทยเหมือนเดิม ซึ่งในสต็อกหลักนะครับจะมีให้เลือกมากกว่า 2,000 คันด้วยกันนะครับแต่ว่าด้วยหน้าโชว์รูมของทางนิสสันกรุงไทยยูสคาร์ตรงนี้นะครับสามารถจอดได้เพียงประมาณ 20 กว่าคันเท่านั้นก็ คัดสภาพมาให้นะว่ารถแต่ละคันนะครับเป็นยังไงบ้างนะสำหรับ Honda City คันนี้นะครับก็จะเป็นโฉมปี 2016 ซึ่งได้มาเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรด้วยกันนะ คันนี้นะครับก็เป็น City Car อีกหนึ่งคันนะครับที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์มากๆพอสมควรเลยนะในส่วนของเรื่องราคานะครับแล้วก็ความคุ้มค่าที่ได้รับไปนะครับ เพราะอย่างแรกเลยตัวรถคันนี้นะครับด้วยตอนที่เขาเป็นป้ายแดงนะก็ราคาน่าจะแตะอยู่ประมาณ 7-8 ไหมนะใครทราบราคาบอกผมทีอันนี้ราคาตอนป้ายแดงไม่แน่ใจจริงๆว่า อยู่ที่เท่าไหร่นะชัวร์ๆราคาชัวร์ๆแต่ก็จากเท่าที่ เคยสัมผัสนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณ 6 กว่า 7 อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับด้วยสรีระนะครับ ตัว body เขานะถือว่าค่อนข้างสวยลงตัวเลยทีเดียวนะดีไซน์ค่อนข้างจะโฉบเฉี่ยวระดับหนึ่งเลยนะกับณเวลานั้นนะครับแต่ตอนนี้ราคาถือว่า ดีเลยแหละตอบโจทย์นะครับ 269,000 บาทด้านท้ายนะครับเป็นสัญลักษณ์เขียนไว้เลยว่าเป็น City นะแล้วก็ บ่งบอกความเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นั่นเองนะไฟท้ายดีไซน์ถือว่าสวยนะครับด้านข้างเนี่ยนะครับก็จะมีการแบบเหมือนแบบเซาะร่องมานะเห็นไหม สวยสวยสวยเลยทีเดียวนะครับสภาพโดยรวมถือว่าดีนะครับไฟ เขาจะเรียกว่าอะไรนะไฟหน้านะครับก็จะยังเป็นแบบฮาโลเจนนะครับแต่ว่าด้วยดีไซน์นะครับกระจังด้านหน้าเนี่ยถือว่าทำออกมายังค่อนข้างสวยนะยังร่วมสมัยอยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าในส่วนของกระจังหน้านะครับก็จะเป็นแบบคิ้วโครเมียมแบบนี้นะถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเทียบกันกับ รถปีใหม่ๆหน่อยนะปี 2020 นะอย่าง Accord คันนี้นะครับดีไซน์กระจังหน้าเห็นไหมความเป็นโครเมียมนะครับ คล้ายกันเลยนะครับ ถือว่ารถคันนี้ยังร่วมสมัยอยู่นะ ราคาดีด้วยนะ ใครมองหาอยู่ราคาที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์แบบนี้นะ 260,000 กว่าบาทนะครับ คันนี้ผ่อนน่าจะ หลัก 4,000 กว่าบาท 5,000 นะ โดยประมาณนะ หรือพี่ลูกค้าท่านไหนอยากจะดูเงื่อนไขการซื้อเงินสดนะครับ สามารถเข้ามาดูได้พิกัดอยู่แถวรามอินทรากมที่ 7 นั่นเองนะ ด้านหน้านะครับเป็นถนนใหญ่รามอินทรานะ ซึ่งจะมีเกตวอลมอเตอร์ด้านหน้านะครับ บริเวณด้านในเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ เป็นแบบเหมือนกลุ่มรถเต็นท์ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลย แต่ถ้าใครมองหาเรื่องราคานะครับที่ค่อนข้างดีเนี่ยนิสสันกรุงไทยตัวนี้มีรถให้เลือกพอสมควรแต่วันนี้ขออนุญาตพามาดูคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Honda City นะครับใครที่มีกุญแจอยู่กับตัวแล้วเจ้าของนะมีกุญแจอยู่กับตัวแล้วสามารถกดนะครับเพื่อที่จะเปิดประตูได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นออปชันหนึ่งนะครับภายในนะครับได้เป็นเบาะผ้าสีเบจแบบนี้นั่นเองนะสภาพถือว่าค่อนข้างสวยนะขอเวลาล้างเก็บงานเก็บรายละเอียดล้างทำความสะอาดให้รอบหนึ่งรับรองได้ว่าสวยถูกใจแน่นอนนะครับพวงมาลัยนะครับก็จะยังเป็นแบบ3ก้านความเป็นสไตล์ Honda แบบนี้เลยเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ออปชันภายในถือว่า โอเคแหละนะครับกับราคาประมาณนี้นะถือว่าดีเลยทีเดียวนะเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับแล้วก็ภายในนะครับกว้างขวางพอสมควรนะด้วยผมสูง176 เซนติเมตรนะหนักประมาณ 80 กว่าจะ 90 เข้าไปนั่งภายในขออนุญาตปรับเบาะนิดหนึ่งขายาวไปหน่อยนะครับ นั่งสบายนะครับนั่งสบายเลยพื้นที่ใช้สอยภายในถือว่าดีนะครับให้มากำลังดีเลยกับราคาประมาณนี้นะกับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับที่เป็นแบบ Eco Car นะถือว่าโอเคนะครับเป็นปุ่ม Push Start แล้วด้วยนะกุญแจนะครับมีให้มาประมาณนี้ แบบนี้เลยนะแล้วก็กด Push Start ตรงนี้ เลขไมล์นะครับตอนนี้อยู่ที่ 185,285 กิโลเมตรนะกล้องเห็นไหมเอ่ย 185,285 กิโลเมตรนะออปชั่นถือว่าโอเคนะครับแล้วก็หน้าปัดนะครับในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะมีแถบไฟแบบนี้มาให้สวยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะก็จะเป็นสามารถเชื่อมต่อนะครับในส่วนของ USB นะครับเชื่อมต่อการโทรออกรับสายได้ถือว่าโอเคนะครับหรือพี่ลูกค้าท่านไหนอยากจะไปเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะให้เป็นหน้าจอถอยหลังอะไรแบบนี้เพิ่มเติมก็ได้นะครับแอร์แบบอนาล็อกให้มาแบบนี้นะมีเชื่อมต่อ USB นะครับที่จุดบุหรี่เพิ่มเติมนะครับมีที่วางแก้วน้ำ2ช่องแบบนี้นะครับ ถือว่า คอนโซลด้านข้างเนี่ยก็วางของเก็บของเก็บอะไรได้ดีพอสมควรเลยนะถือว่าโอเคนะครับเป็นรถ city car อีก1คันนะครับ eco car 1คันที่ค่อนข้างโอเคเลยและที่สำคัญมีโหมด Eco Mode มาให้แบบนี้ด้วยเวลาขับขี่ก็ ประหยัดเรื่องน้ำมันถือว่าโอเคนะแล้วก็ปรับกระจกนะครับในส่วนของกระจกคนขับเนี่ยก็สามารถปรับได้ถือว่าโอเคนะครับซ้ายขวานะแล้วก็มี traction control มาให้นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านแบบนี้ สไตล์ Honda ภายในดูดีนะครับไม่ถึงกับหรูหรามากนะครับแต่ถือว่าโอเคเลยทีเดียวแอร์เย็นฉ่ำถือว่าโอเคนะครับสภาพในส่วนของห้องเครื่องห้องโดยสารนะครับถือว่า กว้างพอสมควรเลยนะใครมองหาอยู่ 269,000 บาทนั่นเองนะอ่ะผมขออนุญาตดับเครื่องก่อนเดี๋ยวพาไปดูนะครับในส่วนของผู้โดยสารตอนท้ายว่าเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายก่อนนะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนของ ผู้โดยสารตอนท้ายนะครับก็ถือว่านั่งได้อีกประมาณ 1 2 3 ท่านนะแล้วก็มีช่องเก็บเอกสารนะครับสามารถวางแก้วน้ำมุมนู้นได้นะแล้วก็วางแก้วน้ำในส่วนของแผงประตู 1 ช่อง 2 ช่องแบบนี้นั่นเองนะครับภายในสะอาดสะอ้านนะครับขอเวลาล้างทำความสะอาดเก็บรายละเอียดให้รอบหนึ่งรับรองว่าสวยแน่นอนนะอ่ะใครถูกใจก็เข้ามาชมมาเลือกได้นะครับเพราะว่าพิกัดอยู่แถวรามอินทรากม.ที่ 7 นั่นเองนะสำหรับ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับถือว่าให้มาค่อนข้างกว้างขวางพอสมควรนะดีเลยทีเดียวนะครับก็สามารถจุของจุอะไรได้เยอะนะแม่แรงนะครับแล้วก็ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะครับ ซีลแนวเดิมนะครับในส่วนของ Honda เนี่ยมีเหมือนเดิมนะครับไม่เฉียวไม่ชนไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆมานะครับแม่แรงอุปกรณ์ครบนะครับห้องเก็บสัมภาระใส่ของได้ค่อนข้างจะเยอะจุใจเลยทีเดียวนะก็ด้วยราคาตอนนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะใครอยากจะมาชมรถนะครับมาดูรถเข้ามาได้เลยนะครับฝาท้ายถือว่าโอเคสวยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์เป็นแบบ 1.5 ลิตรนั่นเองนะครับก็ใสๆนะครับสะอาดสะอาดสะอ้านพอสมควรนะแล้วก็น้ำมันเครื่องไม่ไหลไม่เยิ้มนะครับปะเก็นเดิมๆนะครับสภาพรถเดิมๆถือว่าโอเคนะด้านหน้าไม่ถอดด้านท้ายไม่ได้ถอดน็อตออกอันนี้คือแนวยาเดิมโรงงาน นะครับถือว่าโอเคนะครับเป็นรถ อายุประมาณปี 2016 เนี่ยแต่ว่าได้สภาพนี้นะเลขไมล์แท้นะครับ 180,000 กว่ากิโลสภาพถือว่าสวยนะ 269,000 บาทเท่านั้นนะพี่ลูกค้าซื้อเงินสดนะครับมีเรื่องแวตนะครับแล้วก็จัดไฟแนนซ์นะครับก็ เขาเรียกว่าไงมีเรื่องดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะสำหรับพี่ลูกค้านะครับที่จะจัดไฟแนนซ์จัดได้สูงสุดถึง 72 งวดด้วยกันนะสภาพโดยรวมสวยมากๆใครสนใจนะครับอยากจะมาชมรถมาดูรถโทรหาได้เลย 083 440 2297 นะครับตอนนี้ก็ Honda City นะครับมีหลายคันแต่ว่าขออนุญาตเอามาจอดไว้คันเดียวก่อนนะครับเนื่องจาก บริเวณด้านหน้าเนี่ยที่จอดจะน้อยไปนิดนึงนะครับแต่ว่าด้วยตัวรถนะถือว่าค่อนข้างโอเคกับราคานี้นะมีการรับประกันหลังการขาย รอริงรอเรือ รับประกันหลังการขายด้วยนั่นเองนะครับก็ใครสนใจนะครับซื้อรถเนี่ยก็คือสบายใจได้นะครับสภาพรถโอเคนะครับเลขไมล์ก็ไมล์แท้นะครับไม่มีการก็ไม่ หลอกตาแน่นอน นะครับแล้วก็ รถทุกคันนะครับผ่านการตรวจเช็คตรวจสภาพจากทางศูนย์ Honda มาเนื่องจากในส่วนของตัวรถนะครับคือจะเป็นให้ผู้ ให้เช่านะครับเช่า4ปี5ปี6ปี7ปีนะครับก็อยู่ที่แล้วแต่บริษัทด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของราชการนะครับหรือจะเป็นในส่วนของรัฐวิสาหกิจหรือเอกชนนะครับก็จะเช่ามือเดียวนะครับเช่าไปทีหนึ่งก็5ปี6ปีเลยนะฮะหมดสัญญาก็ส่งกลับคืนมาแต่ระหว่างที่ใช้งานนะครับก็จะต้องเช็ค ตามศูนย์ตามรอบตามระยะตกลงตามเงื่อนไขนั่นเองนะครับถ้าไม่เข้าเช็คบริการเนี่ยก็จะมีเรื่องค่าปรับเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับก็สบายใจได้นะครับในส่วนของเรื่อง service นะครับซื้อไปผมว่าเอาไปใช้งานตอบโจทย์ดีแน่นอนใครหาอยู่นะครับราคานี้ 269,000 บาทกับ Honda City ปี 2016 ราคา 269,000 บาทนั่นเองนะครับก็ใครสนใจอยากจะมาชมรถมาดูรถพิกัดรามอินทราแถวกม.ที่ 7 เดินทางมาไม่ถูกโทรหาได้เลย 0834402297 เบอร์นี้นั่นเองนะครับสนใจไงติดต่อทักทายได้ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปแล้วสวัสดีครับ